ที่เราตื่น แปดรู
เดี๋ยวพามาอยู่กับสายโหด
รู้จะโหดจริงหรือเปล่า
อันนี้รถ
ขาเพี้ยนสองขา
สิบเอ็ดแรง
อย่างนี้ต้องเจอสัก รถเล็ก ปลิ้วเลย
หมดแล้ว เจ้าของรถ
ติดเหล้าแล้ว
ติดเหล้าแล้ว <laughs> อ่าข้างหน้าล้อเขียว สีหมด สีบรอนหมดเลยยิงสีเขียว
ไม่กินไม่กินก็หาว่าเรา เล่นตัว พอเรากิน
ให้ล้อเขียว
พอกินไปก็หาว่าติดเหล้า เหล้าอีก เอาใจยากจริงๆเลยคนเนี่ย
แมน ยกล้อโชว์เลยออกตัว กระทะบรรทุกดีนะ แน่นอนเด้อ รถมันแรง นี่ชื่อจะกวงอะไรเงี้ยแล้วมันเตือนใส่ให้ชื่อมันเยี่ยมบัตร
แต่เฮ้ย เด็กโรคโมเนี่ยยังกระชื่อ ถ้าฮอดกุ้งก็ได้ยังกระชื่อ
ชื่อจะกวงเด็กเด็กแค่เงี้ยนะชื่อจะกวงเลยเลยเตือนใส่ดิ เตะไปเคยเพลือดเหรอนะ ลีจีเคลียเสรแต่เนาะในไปเกิดเลย มาเลย โอ้นี่เนาะแตรนั่น ใบกวล ตะดะตัว หืม เย้กินถ่ายคลิป <laughs> เนี่ยถอดนี่ออก อันนี้ทายมมากัด ท่านอ้อยจึงปีกเนงกัดไหม บัดท่า
กัดเอาที่นู่นเท่าไหร่
ตีกัดอ้อยไปไกลที่นี่ใต้ไปเจียบลม โอ้เยอะมากเลย ประมาณตันครึ่ง อันนี้สองตันครับ ราวๆนะสองตันกว่าๆ โอ้ ไอไอเนี่ยพอซื้อใหม่ได้แล้วมันประหยัดกว่าน้ำมันนี่นั่นเนี่ย กรองน้ำมันเนี่ย น้ำมันมันหมดเยอะกว่ากรองนี่นะ กรองมันรั่ว
โอ้ยเมื่อครั้งหัวชีเดียวคือเนาะแล้วนู่นนู่น ทรายหัวชี
อืม
เนี่ยทรายนี่ เนี่ยทรายเจาะอะไรต่อ
โอเค
ต่อ
เสียทีครับ แต่ตะเกเกมันแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
พยามันนอนทีโอ้โห
อ๋อตัวหน้าจะบัด ของสวนมันครับร้อยกว่าไร่ ออกกระเต็กมาเพื่อคนมันนะฮะ เครื่องเลยก็จัด ไปแล้ว เดี๋ยวดูวิ่งบนทางวิ่งจะนำนะคันนี้ มีร้อยวิ่งร้อยอ่ะ ขอกำจ้าที่ท่าน